ไตรวิทย์สุขเกษม
วิทย์สุขเกษม
ได้เลยยืนเลยค่ะยืนเลย
ไตรวิทย์สุขเกษมนะ
หมูไตรวิทย์สุขเกษม ยี่สิบสาม ปีจากกทม นักศึกษาเพาะช่างสายเซอร์ที่ดูเหมือนจะธรรมดา แต่เขามีความไม่ธรรมดา
ไตรวิทย์มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
ดูผ่านมาแล้วสองรอบที่ผ่านมาเป็นไง
ก็สนุกดีครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากครับ
ผมว่าเราเพิ่มผ้าขาวม้าหน่อยไหม
ให้ดูมี
ให้ดูให้ดูเป็นคาราบาวหน่อยพี่บะพี่บะเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อยพี่บะแต่งตัวหน่อยแต่งตัวหน่อยแต่งตัวเป็นคาราบาวหน่อยเออเออโอเคเลย
พอพอไม่ต้องกางเกงไม่เอา
เฮ้ย
ไม่ต้อง
กางเกงไม่ต้อง
ให้เหลือหน่อยเออ ได้เป็นคาราบาวได้ดิ นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเควะป๋า
ตอนนี้มันเป็นคาราบาวแล้วแล้วตอนนี้กูเป็นอะไรวะตอนนี้ กูเอาต้องอย่างนี้
มั่นใจไหม
ผมดีๆหน่อย
เริ่มไม่มั่นใจแล้วครับ
เริ่มไม่มั่นใจ
มั่นใจแล้ว
เอาออก
ไม่มั่นใจสิ
ไม่มั่นใจสิดู
เอาขึ้นป๋าเทพโอวิกสงสารป๋า
พร้อมนะเพลงเลยครับ
สัญญาหน้าฝนครับ
ฟ้าในเดือนฝนช่ำคงนึกคำต่อคำสัญญา ฝนหล่นเทร่วงมาสายลมพัดพา ยิ่งร้นร้อนใจ ไหน ว่าไปแล้วกลับหน้าฝน ใครเป็นคนสัญญาไว้ ทิ้งให้รอทุกทนเท่าไร คนอย่างนี้ก็มี ฝนเจ้าจงไหลกลับ ไปรอรับคนผิดสัญญา ฝนคอยสมน้ำหน้าอย่าเพิ่งตกมาข้าแสลงใจ เดือนเป็นปีล่วงผ่านไปแล้วแก้วตาเจ้าแหกตาใช่ไหม รู้อย่างนี้ไม่คิดรักใคร กัดจิ้งรีดมันกว่า มองเห็นควายตัวผู้ตัวเมีย คลอเคลียแล้วก็คิดอิจฉา เป็นควายมันไม่มีปัญญา ปัญหาเลยไม่มี ได้แต่หวังหวังหวังว่าสักวันหนึ่งถึงได้คอยคอยคอยเธออยู่อย่างเนี้ยแล้วมันหลอกหลอกหลอกให้ฉันตายใจ ลือไปทั้งตำบล ถ้าฉันมีเงินทองมากมายหลายหมื่นคงไม่ยืนรอเธอจนฝนหมดฟ้าฉันจะจ้างเครื่องบินวานฝนลงมา ต่อสัญญาฝนเทียม รักจนใจปี้ปน เกิดเป็นคนทำตัวไม่เจียม ขวัญไม่ควรคู่เรียมไม่เหมือนนิยายจากคลองแสนแสบ วันที่เธอได้จากไปไกล ใครจะรู้ไปแล้วโกยแนบรักมันมีมากมายหลายแบบเจ็บทั้งแสบทั้งคัน ถึงเธอไปไม่กลับ ยังคอยนับวันเดือนข้างฟ้า ปฏิทินดารายังส่งยิ้มมาภาคทางหัวใจ โรนเขาฆ่าไปหม่ำเสียแล้ว เอ็งไม่ต้องทำสงกาใส ลงเมืองกรุงทั้งยาวทั้งใหญ่ จ้างก็หาไม่เจอ หลงเมืองกรุงทั้งยาวทั้งใหญ่ จ้างก็หาไม่เจอ
ดูแล้วยังไงก็เป็นศิลปิน
โอ้โห เป็นเพลงเป็นเพลงที่พี่ชอบมาก
แหมลองคนแก่มาร้องสิคงไม่ชอบหรอก เห็นเด็กร้องหน่อยก็ชอบเลย
ลองเอาพ่อไปพจน์มาร้องดิ ไอพ่อพจน์มาร้องที่ไม่แกจะชอบไหม
แหม
พ่อมาร้องก็อยู่ห่างๆก่อน
ป๋าครับเป็นอย่างไรครับ
เกรงอ่ะเกรงไปหน่อยเกรงไปหน่อยเดี๋ยวทำให้การร้องนี่มีการคอยระวังตัวจนจะไม่รู้ออกท่าไหนดีว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยไอ้ตรงนี้มีถ้าเกิดว่าเราทำตรงนี้ใจสบายๆเหมือนแอคคาราบาวเราก็ร้องเพลงเพลงนี่ไม่จำเป็นจะต้องไปไปเต้นไปอะไรเลย มีมาอย่างเดียวก็ร้องนี่เราใช้อารมณ์เพลงตรงนี้ผมว่าดีที่สุดใช่ไหมครับครูอ้วนครับ
ใช่ครับผม
อยากฟังพี่อ้วน
เสียง
แนะนำว่าควร
เป็นไงคะ
น้ำเสียงอะดีนะครับจริงใจอะมีความจริงใจแต่วิธีการแสดงออกทางด้านร่างกายภาษาออกมามันเพลงเนี่ยพูดถึงหนุ่มนาที่แบบว่ารอสัญญาจากผู้หญิงเนี่ยเราสื่อสารกับคนดูไม่ติดอะ เราเราจะทำไงให้คนเชื่อว่าเรารอความหวังจากสัญญาหน้าฝนอยู่นะ เนี่ยสำคัญนะครับทีนี้พอเรา
พูดมีคำ
มีเหตุผลเอามือไปล้วงกระป๋องกระเป๋าอะไรเงี้ยบางทีมัน
เคยขึ้นมาประกวดแบบนี้ไหม
ไม่เคยครับ
ที่สำคัญความตื่นเต้นของนักร้องของเราทุกวันก็คือ คุณเป็นคนรักเพลงคาราบาวแล้วคุณต้องร้องเพลงให้คาราบาวตัวจริงเขาฟังอะ
นั่นน่ะสิ
ตื่นเต้นใช่ไหม
จะเห็นได้ว่าเสียงเขาว่าดีนะ แต่ว่าท่วงท่าไม่รู้จะไปไว้
ไม่รู้จะวางมือที่ไหนดี
ไม่รู้จะเอามือไปไว้ไหนเนาะ
เขาก็เลยเอามือมาเกาก้นเมื่อกี้พี่สายไม่
ไม่ได้เกาก้น
ไม่ได้เกาก้น
เอามือไปเกาก้น
ไปกันใหญ่
พ่อไวยพจน์ครับ
ใช่เราควรจะยืนเฉยๆร้องก็ได้แหม่นี่สายซะจน จนจนไม่ห่วงเนื้อร้องบางครั้งก็ยืดไปบ้างยาวไปบ้างขาดอารมณ์เพลงไปนิดหน่อยลูกนะแต่สำเนียงซุ้มเสียงโอเคเลยใช้ได้เอาละขอให้
โชคดี พี่ดุค่ะ
ครับสำหรับผมก็ตีอยู่นิดเดียวรวบคำคำเนี่ยมันต้องทอดนิดนึงแล้วรวบไปนิดนึงเนี่ยมันทำให้เพลงแบบคนฟังแล้วอีตรงนี้กระตุกได้ไงอะไรเงี้ยมันเหมือนลักษณะนั้นนะแต่บอกขอชมว่าน้ำเสียงเขาดีมาก ถ้าไม่ประมาทผมว่าจะร้องดีกว่านี้เยอะเลย ครับขอโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
พี่ออสครับ
น้ำเสียงดีครับแต่ผมว่าที่ ออก action เกินไปผมว่าเพราะเสื้อ เสื้อของคุณโอบา
พี่บ่าวยังไงเนี่ย
เอาเสื้อไปใส่เขาทำให้เขาอึดอัด
นี่ก็ไม่มีเสื้อนะ
เขาลองดีกว่านี้อีกเออ
เนี่ยมันติด
ถ้าเกิดเองไม่ได้คะแนนนะพี่ขอโทษนะ ขอโทษ
เอ้าไม่รู้ว่าจะได้เข้ารอบหรือเปล่าฝากอะไรทิ้งท้ายไว้กับแฟนๆคาราบาวและท่านผู้ชมทั่วประเทศครับ
เป็นเรื่องที่ดีมากครับคือรางวัลอะไรผมก็ไม่ไม่สนใจนะครับการได้มายืนบนเวทีชุมทางดาวทองแล้วก็การได้มาพบกับบุคคลที่เป็นต้นแบบของเราเป็นแนวทางของเราเสมือนรางวัลหนึ่งแล้วนะครับ